เรื่องแรกที่จะคุยวันนี้เนี่ยสืบเนื่องมาจากการที่ทุกฝ่ายจดจ่ออยู่กับข่าวของการตามหาเรือดำน้ำไททันที่ลงไปสำรวจซากเรือไททานิก
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วก็พบกับบทสรุปอันน่าเศร้าสลดเมื่อวานนี้นะครับที่เจ้าหน้าที่หน่วยงานรักษาความปลอดภัยชายฝั่งสหรัฐบอกว่าเรือลำนี้ระเบิดแล้วก็มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะฮะไม่มีผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้
อืม ครับ อืม ใช่ครับ อืม
ล่าสุดนะครับมีมุมมองนะครับของเจมส์
ครับ
คาเมรอนผู้กำกับที่ทำให้ไททานิกเนี่ยเป็นจุดหมายของหลายคนที่อยากจะลงไปเห็นเป็นเรือที่ดำดิ่งร้อยกว่าปีก่อนสู่ท้องมหาสมุทร
ใช่ อืม ครับ
เป็นยังไงบ้างเรื่องนี้
ก็อย่างที่คุณรัฐพลพูดไปนะครับเจมส์ คาเมรอนเจ้าของผลงานภาพยนตร์ชื่อดังไททานิกตัวเขาเองเนี่ยปัจจุบันก็เป็นสมาชิกธุรกิจผลิตเรือดำน้ำขนาดเล็กด้วยออกมาบอกว่าจริงๆแล้วรู้สึกว่าตนน่าจะเตือนเรื่องประเด็นความปลอดภัยของเรือดำน้ำชมซากไททานิกก่อนที่จะเกิดเหตุโศกนาฏกรรมนี้นะครับเพราะว่าตัวแคมรอนเนี่ยกลายมาเป็นนักสำรวจใต้ทะเลลึกตั้งแต่ช่วงคริสตทศวรรษที่
อืม
1990 แล้วเพราะว่าตอนนั้นต้องหาข้อมูลเพื่อไปสร้างภาพยนตร์ชื่อดังที่ เขาบอกเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ทำเงินมหาศาลอันดับหนึ่งของโลกแล้วก็ได้รางวัลมาเกือบทุกเวทีนะฮะตัวเขาเองเนี่ยเป็นเจ้าเขาเรียกอะไรเจ้าของร่วมบริษัทชื่อ Triton Submarines ก็เป็นธุรกิจประกอบเรือดำน้ำขนาดเล็กสำหรับการวิจัยแล้วการท่องเที่ยวด้วย
ครับ
แล้วเขาก็ยังเป็นสมาชิกในชุมชนอุตสาหกรรมผู้ผลิตเรือดำน้ำเพื่อการวิจัยและการสำรวจชื่อว่า Manned Underwater Vehicle หรือ MUV นะครับแล้วก็เขาบอกว่าเขาเองล่ะรวมทั้งคนหลายคนในอุตสาหกรรมเนี่ยรู้สึกว่าไม่แค่แน่ใจข้องใจกับประเด็นคุณภาพความปลอดภัยของเรือน้ำไททันที่ผลิตโดยบริษัท Ocean Gate Expedition Inc. นะฮะ ที่เพิ่งระเบิดไปเพราะว่า ลำเรือของเรือน้ำเนี่ยทางบริษัทนี้ใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์และไทเทเนียม ซึ่งแคมรอนเนี่ยระบุระหว่างการสัมภาษณ์กับรอยเตอร์ครับว่าตัวเองคิดว่าเนี่ย วัสดุที่ใช้ประกอบตัวเรือที่ว่าเนี่ยเป็น <coughs> แค่พูดก็กลัวแล้วเป็นความคิดที่แบบไม่น่าใช้เลยแล้วก็ตัวเองเนี่ยก็อย่างที่บอกไปรู้สึกแย่ที่ว่าน่าจะมาพูดเรื่องนี้ดังๆกว่านี้แต่ตอนต้น
ครับ
I wish I had been more vocal about that, but I think I was unaware that they weren't certified.
แต่เขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้ฉลาดมากอ่ะมันน่าจะมีคนรู้มากเขาแล้วก็พูดแล้วเขาก็เลยเงียบไปดีกว่าแล้วตัวเองก็ไม่เคยทดสอบด้วยว่าวัสดุที่ว่าเนี่ยมันไม่ work แค่ไหนแต่รู้ผมว่าฟังแล้วมันก็ไม่ค่อยน่าเอามาใช้อยู่แล้วครับ
ครับตอนนี้นะครับยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับว่าสาเหตุของการระเบิดจากภายในของเรือดำน้ำไททันคืออะไรนะครับและแคเมรอนก็สันนิษฐานนะครับว่าผู้ที่เฝ้าดูแลมีความคิดวิพากษ์วิจารณ์บริษัท Ocean Gate นั้นคิดถูกตั้งแต่เมื่อออกมาเตือนครั้งแรกนะครับว่า ลำเรือนั้นทำจากคาร์บอนไฟเบอร์และไทเทเนียมที่อาจจะเกิดการแยกตัวเป็นชั้นๆของวัสดุ
อืม
และการซึมของน้ำในระดับที่เล็กมากจนมองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะฮะภาษาอังกฤษบอกว่า
ครับ
microscopic water ingress
ครับ
ที่ประกอบกันแล้วเนี่ยทำให้ตัวลำเรือนั้นเสื่อมจนหมดสภาพเมื่อเวลาผ่านไประยะหนึ่งนะครับ
อืมครับ
ผู้เชี่ยวชาญรายอื่นๆนะบอกกันนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยมีการได้ข้อมูลจากพนักงานของบริษัทที่เอาข้อมูลออกมาเปิดเผยประเด็นนี้ตั้งแต่เมื่อปี
อืม ครับ
2018 ก็คือ 5 ปีที่แล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็วิจารณ์บริษัท Ocean Gate Inc. ที่เลือกไม่ขอจดทะเบียนรับรองเรือ และใช้เรือดำน้ำเป็นอุปกรณ์ทดลองมาโดยตลอดนะ
อืม ครับ
รอยเตอร์สรายงานว่าบริษัทดังกล่าวนั้นยังไม่ตอบกลับคำถามของผู้สื่อข่าวว่าทำไมจึงตัดสินใจไม่ยื่นขอใบรับรองจากหน่วยงานที่เป็นองค์กรอิสระบุคคลที่ 3ในอุตสาหกรรมนี้นะซึ่งก็มีหลายองค์กรคุณนพรัตน์เช่นหน่วยงาน
ครับ อืม ครับ
American Bureau of Shipping ของสหรัฐ แล้วก็บริษัทของยุโรปที่ชื่อ DNV นะครับ
อืม ครับ
หน่วยงานดูแลความปลอดภัยตามชายฝั่งของสหรัฐหรือว่า US Coast Guard เปิดเผยในวันพฤหัสบดีว่าเรือดำน้ำไททันน่าจะระเบิดจากภายในตัวเรือระหว่างดำลงไปยังก้นมหาสมุทรนอร์ทแอตแลนติกเพื่อชมซากเรือไททานิกแต่กระบวนการสอบสวนนั้นยังต้องใช้เวลาอีกพักหนึ่งนะครับกว่าจะทราบผลสุดท้ายขณะเดียวกันกองทัพเรือสหรัฐเปิดเผยกับสื่อ
อืม ครับ
The Wall Street Journal นะครับว่า ระบบลับเพื่อตรวจจับเสียงสะท้อนของกองทัพนั้นสามารถบันทึกเสียงที่เป็นความผิดปกติซึ่งตรงกับการระเบิดภายในหรือการระเบิดที่อยู่ในระยะใกล้ๆกับจุดที่เรือดำน้ำไททันขาดการติดต่อไปคุณนพรัตน์
อืมใช่ครับ ประเด็นนี้ไม่ใช่ประเด็นที่ทางกองทัพเรือสหรัฐออกมาเปิดเผยคนเดียวนะครับเจมส์ คาเมรอนก็บอกว่าแหล่งข่าวของเขาเนี่ยได้ข้อมูลคล้ายๆกันมาบอกเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าแน่จอนแล้วว่าตั้งแต่เรือดำน้ำเนี่ยหายไปหลังจากเดินทางออกไปได้ประมาณชั่วโมง45นาทีเนี่ยน่าจะ ไปแล้วเขาบอกว่า ตัวเขาเนี่ยได้การยืนยันภาย1 ชั่วโมงนะฮะว่ามีเสียงระเบิดดังขึ้นในเวลาเดียวกับที่การติดต่อระหว่างเรือดำน้ำลำดังกล่าวกับ
อืม ครับ อ๋อ
เรือที่อยู่ที่ผิวน้ำเนี่ยมันหายไปเขาบอกว่าเสียงเนี่ยเป็นเสียงที่มาจาก อุปกรณ์ฟังเสียงสิ่งมีชีวิตในทะเลชื่อไฮโดรโฟนนะฮะเขาบอกว่าพอ มีเสียงปุ๊บ การรับส่งสัญญาณหายไปการสื่อสารหลุดไปเขารู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นมันต้องระเบิดจากภายในแน่ๆอันนี้เขาเป็นคำพูดที่เขาพูดกับรอยเตอร์นะครับผู้กำกับผู้ชื่อดังรายนี้บอกด้วยว่าโศกนาฏกรรมครั้งนี้เนี่ย เกิดขึ้นคล้ายๆกับกรณีของเรือไททานิกที่มีคนออกมาเตือนหรือมีเสียงเตือนออกมาแล้วแต่ไม่มีใครยอมฟังอย่างในไททานิกเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการกรณีที่กัปตันเรือสั่งเดินเรืออย่างเร็วในช่วงคืนเดือนมืดข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกแม้จะมีผู้มาเตือนแล้วว่ามีภูเขาน้ำแข็งลอยขวางอยู่เขาเลยกล่าวทิ้งท้ายบอกว่าและเราก็ต้องกลับมาอยู่ที่จุดนี้อีกครั้งจุดเดิมที่ตอนนี้มีซากเรือจมเคียงข้างกันอยู่
อืม
ด้วยเหตุผลเหมือนเดิมครับ
ครับฟังแล้วสะเทือนใจนะคุณนพรัตน์
ครับ